ฉันแต่งงานกับผีอากง
ขอบคุณนะนิว ที่คุณยอมแต่งงานกับพ่อผมอะ
ไม่เป็นไร ทำแบบนี้พ่อคุณจะได้ไปสู่สุคติไง
ถ้าพ่อผมยังอยู่เนี่ย ท่านก็คงดีใจน่าดูเนาะ ที่คุณสานฝันให้ท่านน่ะ
ก็ท่านอยากมีเมียนี่คะ
ตกลงจะแต่งหรือไม่แต่งคุยกันอยู่นั่นแหละฉันอยากเป็นผัวนิวจะแย่อยู่แล้ว
งั้นเรามาเริ่มพิธีกันดีกว่า ห้ามออกจากห้องจนกว่าจะถึงพรุ่งนี้เช้านะนิว
ได้ค่ะแฟรงค์
ผมรู้ว่าคุณกลัวแต่อดทนหน่อยนะผมอยากให้พิธีมันสำเร็จ
นิวเข้าใจค่ะ
นิวต้องเป็นของฉันแกออกไปได้แล้ว
พ่อ ถ้าพ่อฟังผมอยู่อ่ะคืนนี้อย่ามาหลอกนิวเลยนะครับ ผมไปก่อนนะ
โอ้ย คิดว่ามองเห็นเรา
ไปนอนเถอะค่ะคุณพ่อ
ผมว่าพ่อผมอะคงไปสู่สุคติแล้วล่ะ
ฉันก็ว่าอย่างนั้นล่ะค่ะ ฉันนอนหลับสบายทั้งคืนเลย
ฉันไม่ไปไหนหรอกนะฉันจะอยู่กับนิว
ของมันตกเองหรือว่าพ่อยังไม่ไปไหนอะ
พ่อคุณรักฉัน ไม่แน่นะ พ่อคุณอาจจะยังไม่ไปเกิดก็ได้
พ่อ พิธีก็เสร็จหมดแล้วอะทำไมพ่อยังไม่ไปเกิดอีกวะ
ฉันจะไม่ไปไหนทั้งนั้นถ้าแกยังไม่เลิกกับนิว
ถ้าพ่อยังหลอนอยู่แบบนี้นะ ผมจะเอาหมอผีมาไล่พ่อออกจากบ้าน
ไอ้แฟงแกกล้าดียังไง
อ้าวแกงหายไปไหนหมดวะ
ต้องเป็นฝีมือพ่อคุณแน่เลยค่ะ
พ่อ มาแย่งคนแดกแบบนี้ได้ไงวะ ผมต้องจัดการพ่อผมนั่นแหละ หมอ ช่วยเอาวิญญาณพ่อผมออกจากบ้านที
ก่อนจะเอาวิญญาณพ่อแกออกจากบ้านอะเอาของในตัวออกก่อนดีกว่าไหม
หมอหมายความว่าไงอะ
แกน่ะโดนของ คนที่แกรักทำของใส่แกไงล่ะ
กินน้ำก่อนสิคะแฟรงค์
แย่ละ ลูกเราโดนของเหรอเนี่ย
นิว นิวจ๋า นิวอยู่ไหนอะ
นี่แกเป็นอะไรของแกอะ
นิวอยู่ไหนอะพ่อ ผมคิดถึงนิวอะผมจะไปหานิว
แฟงตั้งสติ นิวเขาบินไปต่างประเทศแล้ว
บินไปต่างประเทศเหรอพ่อ งั้นผมจะบินไปหานิวตอนนี้เลย
แฟง ถ้าพ่อตายแกต้องให้พ่อแต่งงานกับนิวนะ
ทำไมอะพ่อ
เออนะทำตามที่พ่อบอกเถอะ แฟงเป็นยังไงบ้างลูก
แฟรงค์
นิว นี่คุณทำของใส่ผมเหรอ
ฉัน ฉันไม่ได้ทำนะคะ
คุณกบ คุณอยากทำอะไรก็เชิญเลยนะคะ เพราะว่าคุณสองคนน่ะผูกจิตกันแล้ว
นี่อย่าบอกนะ ที่หลอกให้ฉันแต่งงานกับผี เพราะว่า
ต้องขอบคุณพ่อผมนะ ที่สั่งเสียผมไว้ก่อนตายอ่ะทำให้ผมได้รู้ความจริง
อย่าทำอะไรฉันเลยนะ